กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการร้อยเรื่องร้านนะคะ ในช่วงไอเดียร้านเด็ดค่ะ
ครับ
วันนี้นะคะพี่ตุ้มเราได้ไอเดียมาจากแฟนๆรายการร้อยเรื่องร้านค่ะ เขาแนะนำผ่านช่องทาง
อืม
Facebook ของเรา
อานะครับ
นะคะ ซึ่งร้านนี้อยู่ที่กรุงเทพนั่นเองค่ะ
อ๋อนะครับใกล้ๆ
เขาบอกมา ว่าร้านนี้นะคะพี่ตุ้มไอเดียในการตกแต่งสวยมาก ก็เลยแนะนำนะคะ ให้รายการเราได้รู้จักนะคะ แล้วก็นำมาบอกให้คุณผู้ชมแฟนๆรายการร้อยเรื่องร้านได้ทราบกันค่ะ
ครับ ครับอืมนะครับ
ร้านนี้มีชื่อว่า House of Salad ค่ะ
โอ้บอกชื่อเนี่ยเรียกได้ว่ารู้เลยนะครับว่าร้านเนี่ยจะต้องมีสลัดอร่อยแน่นอนนะครับ
ขายสลัดเป็นหลักเลยนะคะ ซึ่งร้านนี้นะคะอยู่ไม่ไกลเลยค่ะ
ใช่
อยู่ที่สุขุมวิท 47 นะคะที่โครงการเลนฮิลนั่นเองค่ะ
ครับ อานะครับเรียกได้ว่าเป็นร้านที่สวยงามนะครับแล้วก็โดดเด่นมากนะครับสำหรับคนรักสุขภาพนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการออกแบบเนี่ยจะเห็นนะครับว่าช่วยในการทำให้ร้านเนี่ยที่อาจจะมีจุดบกพร่องบางจุดเนี่ยนะครับทำให้ดูสวยงามแล้วโดดเด่นโดยลบไปหมดเลยไม่รู้สึกเลยว่ามีข้อบกพร่องอะไรนะครับโดยเฉพาะร้านนี้นะครับช่องแสงเนี่ยน้อยมากๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
การออกแบบเนี่ยก็เลยเน้นนะครับโดยการทำเป็นเฟรมคล้ายๆแบบเป็นเฟรมของหน้าต่างนะครับซึ่งมีข้างบนเนี่ยเป็นทรงโค้งนะครับ
ค่ะ อือหือ
กุด้วยกระจกเงาเข้าไปนะครับตกแต่งกับผนังที่มีลักษณะที่มันเป็นหยาบๆผิวที่มันเป็นเหมือนกับว่ามีผิวที่เป็นผิวก่ออิฐบ้างนะครับผิวฉาบปูนไม่เรียบบ้างนะครับกรุเข้าไปเนี่ยก็จะทำให้ผนังเนี่ยมันเหมือนกับว่าเป็นช่องหน้าต่างนะครับบางครั้งเนี่ยก็ตกแต่งด้วยผ้าม่านนะครับเอาผ้าม่านเนี่ยเข้าไปแขวนนะครับแล้วก็ติดภาพที่มันเป็นไอเดียความคิดสร้างสรรค์เพราะว่าคนเราเนี่ยนะครับแน่นอนที่สุดอะร่างกายเป็นสิ่งสำคัญนะเพราะการรักสุขภาพรักเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องธรรมชาติรักโลกนะครับมันเป็นสิ่งที่มันอยู่ใกล้เคียงกันเพราะงั้นเนี่ยเขาเรียกว่าองค์ประกอบในของตกแต่งทั้งหลายนะครับที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องของธรรมชาติเนี่ยสามารถดึงเอามาใช้ได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นลักษณะของไม้ฟืนนะครับลักษณะของสลัดบาร์
ค่ะ อือหือ ค่ะ อืม ใช่ ค่ะ ถูกต้อง ค่ะ อือหือ
นะครับซึ่งโอ้โหมีผักเขียวนะครับน่าทานมากๆนะครับ
เยอะมาก ค่ะ
หรือแม้แต่การนำลักษณะของความสบายๆของการนั่งนะครับด้วยผ้าฝ้ายเพราะว่าเอามาทำเป็นหมอนยาวตลอดแนวเนี่ยก็จะทำให้ร้านเนี่ยมีความรู้สึกอบอุ่นน่านั่งมากยิ่งขึ้นนะครับที่สำคัญที่สุดนะครับลักษณะของการที่เราสร้างเสน่ห์เข้าไปไม่ว่าจะเป็นโคมไฟนะครับจริงๆแล้วน้องตูนไม่ได้แพงเลยนะครับโคมไฟกลมๆเนี่ยห้อยต่างระดับกันนะครับ
อืม ค่ะ ใช่แล้ว ค่ะ ค่ะ อืม ใช่เล่นเล่นระดับ คือไม่ได้แบบแขวนให้ได้อยู่ในระดับเดียวกันนะคะ
ใช่นะครับจะให้เป็นลักษณะเป็นพุ่มเป็นช่อนะครับลักษณะของการทำพื้นซึ่งเป็นขัดเหมือนกันนะครับเหมือนกับร้านที่เราแนะนำเลยแต่เนี่ยทำตัวหนังสือเอาไว้ด้วยนะครับเป็นคำพูดหรือเป็นวลีเด่นๆนะครับที่ช่วยให้เราเนี่ยรู้สึกว่าเตือนว่าเราเนี่ยเหมือนกับดูแลตัวเองเหมือนกับการรักสุขภาพจริงๆแล้วเราสามารถเปลี่ยนคำพูดต่างๆเนี่ยได้
ค่ะ อือหือ ค่ะ อืม อืม ได้
ให้เข้ากับลักษณะของร้านของเรานั่นเองนะครับตรงนี้ก็เป็นเสน่ห์เล็กๆน้อยๆนะครับที่จะทำให้ร้านเนี่ยดูสวยงามและโดดเด่นมากยิ่งขึ้นครับ
ค่ะ นะคะและนี่ก็เป็นไอเดียเด็ดๆนะคะที่วันนี้เรานำมาฝากกันนะคะคุณผู้ชมก็สามารถนำไปปรับใช้กับร้านของคุณได้นะคะและถ้าท่านใดค่ะมีไอเดียดีๆแบบนี้นะคะไปนั่งทานร้านไหนมานะคะไม่ว่าจะเป็นในกรุงเทพต่างจังหวัดนะคะหรือว่าต่างประเทศนะคะก็สามารถมาแชร์กันได้นะคะที่
ครับ ครับ ครับ
facebook.com/ร้อยเรื่องร้านค่ะ
อืม
และวันนี้เวลาของรายการร้อยเรื่องร้านก็หมดลงแล้วนะคะกลับมาพบกับพี่ตุ้มและตูนได้ใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ